สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel นั่นเองสำหรับในคลิปวันนี้แอดมินก็จะมาแนะนำสิบอันดับเกมมือถือเล่นออนไลน์กับเพื่อนโคตรสนุกที่ควรโหลดมาเล่น แล้วก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ และจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ก็เชิญรับชมกันได้เลย มาเริ่มต้นกันด้วยที่อันดับแรกนะคะ ชื่อว่า Donut Punks ตัวเกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมมือถือ พี วี พี Shooting เป็นการต่อสู้ระหว่างซอมบี้กับเด็กนะคะ โดยเกมนี้ก็ได้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเชื้อไวรัสที่แพร่กระจายไปทั่วเมือง ผลของไวรัสนั้นนะคะ ก็ทำให้คนได้กลายเป็นซอมบี้ แต่โชคยังดีเพราะเด็กๆนั้นไม่ได้รับผลกระทบของไวรัสกลายพันธุ์นี้ทำให้พวกอายุน้อยทั้งหลายกลายเป็นฮีโร่จำเป็นออกปราบซอมบี้ทั่วเมืองนั่นเองค่ะภายโดยเกมนี้นะคะ ก็ให้คุณได้สัมผัสกับประสบการณ์ action shooting วางแผนอัปเกรดอาวุธสะสมปืนเพื่อกำจัดซอมบี้และสะสมโดนัทขนมหวานที่เป็นพลังงานให้กับเด็กอย่างพวกเรานะ ซึ่งนอกจากกำจัดซอมบี้แล้วนะคะ ก็จะมีโหมด Battle Royale ดังนั้นต้องหาทางกำจัดเด็กคนอื่นด้วยการวางแผนกับดักพร้อมกับโดนซอมบี้เล่นงาน แต่เกมนี้ก็เล่นกับเพื่อนได้นะคะ หากใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ แล้วก็มาต่อกันด้วยอันดับที่ สอง นะคะ ชื่อว่า Epic Battle Royale Simulator ทู เกมนี้นะคะเป็นเกมกลยุทธ์แบบเรียลไทม์ที่คุณต้องเกณฑ์คนเข้ามาเป็นกองทัพของคุณ แล้วก็จัดวางมันไปยังสนามรบนะ ระหว่างการต่อสู้นั้นนะคะ อย่างเดียวที่คุณสามารถทำได้ก็คือ รับชมการโจมตีที่เกิดขึ้น เคลื่อนกล้องจากข้างหนึ่งไปยังอีกข้างหนึ่งหรือว่าเปลี่ยนมุมมอง วิธีนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะรับรู้ถึงรายละเอียดต่างๆ ที่กองทัพของคุณได้ต่อสู้อย่างไม่มีเหน็ดเหนื่อยกับกองทัพของศัตรูนะคะ เมื่อการต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้น ทั้งหมดที่คุณต้องทำนะคะก็คือดู ถ้าคุณชนะคุณก็จะได้ผ่านไปยังเลเวลถัดไป และคุณก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ครั้งต่อไป พร้อมกับเงินจำนวนใหม่ได้ค่ะ ในทางกลับกันถ้าคุณแพ้นะคะ คุณก็ต้องวิเคราะห์การต่อสู้ และเมื่อคิดได้ว่าคุณได้แก้ไขข้อผิดพลาดทั้งหมดของคุณได้แล้วนั้นนะคะ คุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นการแข่งขันได้อีกครั้งนั่นเอง เกมนี้นะคะ สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ หากใครที่สนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ สำหรับในอันดับที่ สาม นั้นก็มีชื่อว่า Mech Wars ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมการต่อสู้ของหุ่นยนต์นะคะ ที่มีการต่อสู้แบบ หกต่อหก ทีมแบบเรียลไทม์สร้างกองทัพหุ่นยนต์ของคุณด้วยอาวุธหุ่นยนต์ ใช้กลยุทธ์ของคุณและก็เข้าร่วมการต่อสู้ ยึดฐานของศัตรูนะคะ หรือว่าทำลายคู่แข่งทั้งหมด และคุณสมบัติหลักของเกมนี้นะคะก็คือ จะมีหุ่นยนต์เบากลางและก็หนักนะ ที่มีจุดแข็งและความสามารถที่แตกต่างกัน มีอาวุธหลายประเภทที่แตกต่างกันด้วยนะคะ และหากใครที่ชื่นชอบเกมแนวหุ่นยนต์ก็สามารถดาวน์โหลดตัวเกมนี้ไปเล่นกันได้เลยนะคะ แล้วก็มาต่อกันด้วยอันดับที่ สี่ นะคะ ชื่อว่า อาร์ พี จี Aero Tales Online ตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี สไตล์ภาพอนิเมะสุดคลาสสิก ที่จะให้ผู้เล่นนะคะได้ออกผจญภัยในโลกสุดแฟนตาซี และตัวเกมนะคะก็จะมีจุดเด่นน่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบ พี วี อี พี วี พี มีอาชีพให้เลือกใช้ถึง หก สายด้วยกัน ทางด้านของภาพนะคะค่อนข้างดูสบายตา และในส่วนของตัวเกมนั้นก็จะมีระบบ quest ให้ทำนะคะ มีระบบ อัพ status ตามแบบฉบับของตัวเองแบบเกมสมัยก่อน มีระบบกิลด์นะคะ ของสวมใส่สัตว์เลี้ยง และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีระบบผ่อนคลาย เช่น พวกของตกแต่งห้องนั่นเองค่ะ และหากใครที่สนใจตัวเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ อันดับที่ ห้า นั้นก็มีชื่อว่า Knights of Glory Online แต่เกมนี้ก็จะเป็นเกมการต่อสู้ใน arena แบบผู้เล่นหลายคนออนไลน์นะคะ ซึ่งก็จะมาในธีมของสงครามยุคกลาง และภายในเกมนี้นะคะก็ให้คุณได้ต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่น และกลายเป็นอัศวิน ที่รุ่งโรจน์ที่สุดในอาณาจักรนั่นเอง เลือกชุดเกราะและคาถาจำนวนมาก และนำตัวละครของคุณไปสู่ชัยชนะ ปรับแต่งผู้เล่นของคุณ เพิ่มระดับอัปเกรดอุปกรณ์และต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดในอาณาจักร และหากใครที่สนใจตัวเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ มาต่อกันด้วยอันดับที่ หก นะคะ ชื่อว่า Off the Road ตัวเกมนี้เป็นเกมขับรถแบบ Open World ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Burnout Paradise ซึ่งคุณนะคะสามารถขับรถได้อย่างอิสระไปยังเกาะแห่งทะเลทราย ซึ่งเต็มไปด้วยความท้าทาย เมื่อคุณได้พบกับการทดสอบที่น่าสนใจแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำนะคะ ก็แค่คลิกให้ถูกปุ่ม และเริ่มต้นการแข่งขันได้เลยค่ะ ภายในเกมนี้นะคะ คุณก็สามารถขับรถไปได้ทั่วเกาะได้ทุกเมื่อ และทุกแบบที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดระหว่างเนินและภูเขาทะเลทราย ข้ามแม่น้ำนะคะ ทันทีที่คุณได้เห็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น สิ่งที่ต้องทำนะคะ ก็เพียงเข้าไปใกล้ๆและก็ตอบรับ คุณก็สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันสุดพิเศษได้ทุกรูปแบบ ซึ่งคุณนะคะก็จะได้รับสุดยอดรางวัลอีกด้วย และใครที่ชอบเกมนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกับเพื่อนกันได้เลยค่ะ สำหรับในอันดับที่ เจ็ด นั้นนะคะ ก็มีชื่อว่า Project Stars เกมนี้นะคะเป็นเกมแนว Survival แบบไซไฟที่ผู้เล่นนะคะจะได้ออกผจญภัยในดวงดาวสุดแฟนตาซี มีทั้งเทคโนโลยีและก็เหล่าสิ่งมีชีวิตที่ตื่นตามากมาย ซึ่งจุดประสงค์หลักของเกมนี้นะคะ ก็จะให้เราได้เปิดโลกออกสำรวจ เอาตัวรอดสร้างที่อยู่อาศัย วิจัยพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆ และพวกกราฟิกแล้วก็บรรยากาศภายในเกมนั้นนะคะ ก็จะเหมือนเกม พี ซี อย่าง No Man's Sky ด้วยค่ะ ตัวเกมนี้ก็สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะคะ หากใครที่สนใจนั้นก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลย สำหรับอันดับที่ แปด นั้นนะคะ ก็มีชื่อว่า Garena Blockman Go สำหรับตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมเวอร์ชันใหม่ของ Blockman Go นะคะ ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดี มันก็จะมีการผจญภัยให้ได้มากกว่านะคะ และก็มีมินิเกมประเภทต่างๆ สำรวจโหมดเกมนับร้อยนะคะ ซึ่งในแถบเมนูนั้นนะคะ ก็จะถูกแบ่งออกเป็นหมวดหมู่และสนุกไปกับโหมดยอดนิยมต่างๆ กับเพื่อนๆของคุณได้ค่ะ เมื่อได้เปิดเข้าไปในโหมดเกมแล้วนะคะ คุณก็จะได้เจอกับเกมแข่งรถ simulator บ้านผีสิงร้านกาแฟ ที่คุณต้องตกแต่งและจากนั้นนะคะ ก็บริหารมัน ก็จะมีมินิเกมทุกประเภทที่คุณต้องการกันเลยนะคะ และหากใครที่สนใจตัวเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกับเพื่อนกันได้เลยค่ะ อันดับที่ เก้า นั้นมีชื่อว่า Vice Online เกมนี้จะเป็นเกมเปิดโลกนะคะ ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม จี ที เอ ที่ประสบความสำเร็จนะซึ่งคุณนะคะจะได้ผจญภัยไปในเมืองที่ไร้กฎหมาย มีการควบคุมการเคลื่อนไหวของตัวละครของคุณในแต่ละเกมนะ ก็ทำให้คุณได้ทำภารกิจนับไม่ถ้วนได้สำเร็จ หรือว่าเดินผ่านถนนในแต่ละย่านอิสระนั่นเองค่ะ แล้วก่อนที่จะเริ่มการผจญภัยนั้นนะคะ คุณก็สามารถปรับแต่งตัวละครที่คุณจะควบคุมในมุมมองบุคคลที่ สาม ได้ ในการทำเช่นนี้นะคะ โปรแกรมแก้ไขที่ครอบคลุมช่วยให้คุณได้สามารถปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวละครของคุณได้หลายแบบเลยค่ะ แล้วการควบคุมภายในตัวเกมนี้นะคะ เรียบง่ายและก็ใช้งานง่าย ทางด้านซ้ายของหน้าจอนั้นก็จะมีจอยสติ๊กที่ใช้ขยับตัวมาเฟียไปในทิศทางใดก็ได้นะคะ ในทางกลับกันทางด้านขวาก็จะมีปุ่ม action หลายปุ่มสำหรับใช้ต่อยศัตรูกระโดดหรือว่าขับรถที่คุณขโมยมาบนท้องถนนก็ได้เช่นกันค่ะ และใครที่สนใจนั้นก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ แล้วก็มาพบกันในอันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบ นั้นก็มีชื่อว่า Fishing Planet ตัวเกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมแนว Simulator ที่จะจำลองการตกปลาให้กับผู้เล่น ซึ่งเกมนี้นะคะก็ถูกวางจำหน่ายมาก่อนในเวอร์ชันของ พี ซี และได้ถูกทำมาอยู่ในรูปแบบของเกมมือถือนะคะ โดยภายในตัวเกมนี้นะคะ ผู้เล่นก็สามารถที่จะเดินไปมาภายในพื้นที่ต่างๆ ได้ด้วย รวมไปถึงมีสถานที่ที่ตกปลาที่จะให้ผู้เล่นได้เลือกอยู่เยอะ และเมื่อผู้เล่นได้มายังจุดหมายแล้ว ก็ต้องเลือกจุดตกของแหล่งน้ำอีกด้วย โดยในจุดแต่ละจุดนั้นนะคะ ก็จะมีทรัพยากรให้ผู้เล่นได้เดินเก็บเพิ่มเติมด้วยค่ะ ก็จะมีพวกหนอนกองดิน ที่สามารถนำไปเป็นเหยื่อในการตกปลาได้ และในแผนที่นั้นนะคะ ก็อาจจะมีการพบเจอกับผู้เล่นคนอื่นอีกด้วย ด้วยวิธีการเล่นนั้นนะคะ ก็ง่ายมากๆ เพียงแค่โยนเหยื่อของเราลงไป แล้วก็รอปลามาติดเบ็ดพอเมื่อปลากินเหยื่อแล้วนะคะ ผู้เล่นก็ต้องกดดึงขึ้นมา โดยการหมุนรอกจากหน้าจอทางด้านซ้ายมือนั่นเองค่ะ และใครที่สนใจตัวเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ สิบ อันดับเกมมือถือเล่นออนไลน์กับเพื่อนโคตรสนุกที่ควรโหลดมาเล่น และใครที่สนใจเกมทั้งหมดนี้แอดมินก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้ว สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามกันด้วยสำหรับในคลิปวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ